วันที่ 22 มกราคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา 15 นาที ที่ห้องประชุมกุลาดำ กรมประมง นายอัครา พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ ครั้งที่ 1/2568 โดยมีนายสุวัฒน์ วงศ์สุวัฒน์ รองอธิบดีกรมประมง พร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อรับทราบผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ พร้อมทั้งร่วมพิจารณาแผนปฏิบัติการการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ พ.ศ. 2568 ถึง 2570 เพื่อควบคุมและจำกัดประชากรปลาหมอคางดำอย่างต่อเนื่อง รวมถึงนำปลาหมอคางดำที่ถูกจำกัดออกจากระบบนิเวศไปใช้ประโยชน์ การพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรม และการฟื้นฟูความหลากหลายและความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ